Okay, we've arrived. You can stop asking if we're there yet.
โอเค
Finally! Could you fly this thing any slower?
มาทุก คนเตรียมตัว
Keep up that attitude, Droz, and I will. Good luck, team.
โอเคไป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  โอเค
Okay, pilots, the harvester's up and running.
ลุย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  ลุย
Defend it from the remnant fleet and keep the area clear.
โอเคเราต้องป้องกัน อ๋อป้องกัน เสานี้ใช่ไหม
Hell yeah, they do.
ได้ได้ได้โอเคใน ที่สุดเราก็ได้กลับมาสู่
I've detected incoming enemy signatures. Not a lot, but don't get cocky.
สังเวียนเดือดอีกครั้งหนึ่ง
Get ready.
ยิน
First wave inbound.
First wave inbound อ๋อนั่นไงนั่นไงฝั่งนู้น Spider-Man เดี๋ยวดูสิ อ๋อนั่นไงนั่นไง โหเพียบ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  reloading ไฟในรู เออโอเค reloading เยี่ยมเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เออโอเค อย่างน้อย skill ใน Apex Legends ยังพอใช้ได้บ้างหรือเปล่าวะ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย ต่อยสิครับรออะไรกระโดดหนีก่อนหนีก่อน โอ้ shit โหเลือดออก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อัน นี้ยังไม่ cooldown
The harvester shields are absorbing damage. Mortar specters are still hitting the harvester.
ตี
I say you hit him back.
หักคอฮัลโหลโอเคเรียบร้อย เฮ้ย
Team, we've got a pilot down.
อ้าวเฮ้ย
It's okay. It's okay. Stick together. We can win this thing.
เดี๋ยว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  ใครล่วงมีคนล่วงฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไวจัง เพิ่ง wave เดียวเอง อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย
Reinforcements are inbound, team.
โอ้ยติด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  มาโอเค reloading อ๋อนี่ไงเต็มเลยโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ เยอะเยอะเยอะ มาชกไปเลยฮัลโหลเดี๋ยวกัน มา Rider Kick เออ Rider Punch นี่เรียบร้อย กระโดด มา Rider Punch Rider Kick นี่กระเด็น นี่ต่อยอัดหน้า
The harvester shield is recharging, guys.
เฮ้ยนี่ไงพวกลูกกระจอก
Do us a favor. Keep it protected.
นายหันมาดูหน้าหน่อยหันมาดู หน่อยฮัลโหลเดี๋ยว
The harvester shields are absorbing damage.
Rider Kick อุ้ยไม่ทันตีต่อยตีต่อยฮัลโหล กระสุนมันไม่พอหรอก หมัดนี่แหละคือคำตอบ นี่ไงครับมัน Rider Kick ไอ้โอ้โห ยาฮูนี่อยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหลเออ เอาว่ะตื่นเต้นกันหน่อยพี่น้อง ที่ไหนวะ นั่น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 
The harvester shield is recharging.
อ๋อนี่ไง ตี
Don't let the remnant fleet damage it.
แอบอะไรตรงนี้ฮัล โหล เฮ้ยนั่นนั่น Rider Kick เออแตกได้ไงได้ไง กระโดดชิปเออเอาว่ะ
That was some impressive work, don't you think?
โอเค อ๋อไททันมาแล้ว มา อัญเชิญไท ทัน
Stand by for tight. Nice work.
จะออกมา ไททัน มาเรียบร้อย โอเค มา เข้าสู่มหากรรมกระทืบคนโอเค wave 2มาละ
Time to wave back.
เพื่อนเต็มตัว
Shoot 'em. Whatever gets the job done.
นี่วางขวางไว้ก่อนโอเคอ๋อนี่ไงนี่ไง ยิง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 เออ ล่วง โอเค I can't see shit ผิดคาดเนี่ยอ๋อนี่ไงเนี่ย โอ้โห ต่อย เดี๋ยวต่อย โอ้ยกระเด็น นี่ต่อยต่อย ยิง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 
I recommend targeting the closest enemy first.
โอ้โห ตัวจะแตก เย้อย่างเท่ งอ
Enemy Titan down.
เท่โคตร นี่เราดิ ไหนดูสิ อ๋อเนี่ย
Enemy Titan destroyed.
โอเค เยี่ยม
Down.
นั่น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  ยิงอัดยิงอัดยิงอัด
Recommend Vortex Shield.
โอเค โหแต่เลือดเราจะแตกแล้วอะ
Critical damage. Utilize tripwire.
เฮ้ย กระโดด ถอยก่อนโอ้ เฮ้ยหลบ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  โห ตาปืนต่อต้านไททัน ที่ไหนวะ อุ้ยโอ้โห ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อนยิง reloading เฮ้ยยิง ต้องรอไททันชาร์จอีกทีนึง งานงอละเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน อ๋อเนี่ยเต็มเลยหยอ นี่ไรได้พัน แตก อ๋อเนี่ยเฮ้ย spawn พอดี โหดรอดด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้ไททันเรายังเรียกออกมาไม่ได้เดี๋ยวเราต้องคอยช่วยเพื่อนไปก่อนมาแล้ว incoming โอ้ ถ้าจะยากแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะไว้นั่นไงนั่นไง เราต้องคอยอยู่ข้างบนไว้ก่อนโอ้โห นุก ตัวนุกมาเหรอ ยิง โอเค reloading ปาระเบิด เล็งยิง โอเค มา เอาไททันทับพวกนี้ได้ไหม อัญเชิญออกมาไททัน อ้าวเวน pilot แตกเหรอ ยิง โอ้เรา ยิงเลเซอร์ นั่นแหละ เฮ้ยเราก่อน
Titan destroyed.
เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปก่อนแป๊บนึง ไปไหนแล้ว ยิง
Titan attacking your target.
ยิง
All around your perimeter.
โอ้ย
Hunt them down.
ตีต่อยต่อยฮัลโหล
Friendly Titan attacking your target.
เอาบวชระยะประชิด จริง เออ เจ๊ ขอหน่อยเหอะฮัลโหล
We've got a pilot down.
นี่อย่างนี่อย่างเท่
Enemy Titan down.
เฮ้ยขอ หน่อย
Friendly pilot attacking your target.
ขอหน่อย เตะ
Warning.
โอ้ยโอ้ยเอือ อ๋อลืมไปมันเป็นนุก ไอเราก็เข้าไปต่อยแบบไม่ยั้งเลย <laughs> สุดยอดเดี๋ยวนะเนี่ยนะ อยากไอ้นั่นมากเลยอ่ะ อยากก่อหุ่นมากเลย อ้าว ดับ
Now take
จัดการแล้วอ่ะ เออเอาว่ะ
Do us a favor, keep it protected.
เกือบได้วางระเบิดบนหุ่นละแป๊บนึงกำลังไปโอ้โหเยอะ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 มากเยอะมาก มา อุ้ย อุ้ย ก่อนแล้วล่วงเฉยฮัลโหลเดี๋ยวนะ อ้าว เรียบร้อย แต่ไปอีกหนึ่งไปนึงนะเพื่อนกำลังบินไป ฮัลโหล โอ้ยเล็งไม่ได้เลย กระโดดลงก็ได้
Titan is almost online. I am pumped.
โอเค
I hope you are too.
แป๊บนึงนะกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง ปึ๊บ
Guess what? Your Titan is ready to kick some ass.
ยิง เอออ้าวเรียบร้อย นอยิง เออเอาว่ะ ความมันมาเกิดเพื่อนจัดการเลยเออ หมดยังว่ะเหลืออีก3ตัวเหลืออีก3ตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปในรู ยิง เออเอาว่ะเฮ้ยเป็นคนปิดจอบให้สุดยอดนอเรียบร้อย โอเคมาละอันใช้ไททัน
For Titanfall.
จอมา
More coming. Arm up for another wave.
โอ้ยโคตรเท่ มา เลยต่อ
Transferring controls to manual operation.
มาแล้วฮัลโหล เฮ้ยนั่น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 โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย ต่อยสักป้ามหนึ่งฮัลโหลเดี๋ยวต่อยอีกทีเออเอาว่ะ แจม ใครยิงว่ะ
Protect the harvester while the shield recharges.
อ๋อ ไอ้นั่นเหรออะไรนะ artillery เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิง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  เฮ้ยขอ โอ้โห
Titan destroyed.
จะขอซะหน่อย ยิงอ่าน เข้าไป
Friendly Titan attacking your target.
อีกนิดเดียวเออขอหน่อย จีเข้าไป ป้าบหลังแหวนจีเข้าไปวู้
Enemy Titan down.
เรียบร้อย มีใครจะจัดการไอ้พ่อยิง artillery ได้ไหมเพื่อนยุ่งมาเลยเหรอ เอาหมดพอดียิงเลเซอร์ก่อนเออ
Shield is recharging, guys. Do us a favor, keep it protected.
โอเค ชิลชาร์จเต็มละ มา เอาลูกกระจอกก็ได้ เออถีบเข้าไป
Enemy Titan eliminated.
เยี่ยม หมดยังวะอ๋อยัง วิ่งลูกวิ่งไปอ๋อเนี่ยเจอละ
Enemy Titan down.
นอ นี่
Titan destroyed.
โอ้โหเพื่อนเขาเทพ
Do any better than that.
สุดยอด
Pilots, this is the last wave. You got this.
โอเคเวฟสุดท้ายละ เราต้องทำได้เพื่อน นิดเดียวนิดเดียวมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่น โอ้ย Reaper นี่ Reaper เต็มเลย
Up, team. Mortar Titans all
มาแล้วตีต่อยก่อนต่อยก่อนได้เปรียบ
Hostile Titanfall.
จีเข้าไปเออ ยิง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 ต่อยเข้าไป
Friendly Titan attacking.
ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปฮัลโหลต่อยเข้าไป ต่อยไม่ยั้งเออจี หลังแหวน เลเซอร์เออเรียบร้อย
Titan eliminated.
ตีตีมันไส้เออตี ตีตี มาตี หลังแหวนไว้ตั้งแต่พิฆาตเออ
Titan destroyed.
เฮ้ย ใครอะ
Friendly Titan attacking your target.
ใครอะ ขอหน่อยจี
Multiple Titans engaged.
หลังแหวน ไว้สายพิฆาตเออ
Enemy Titan down.
ไหน
Fire in place support.
มาไว้ตั้งแต่พิฆา
Destroyed. Friendly Titan attacking your target. Enemy Titan eliminated.
ต เรียบร้อยเจ๋ง มันพ ยาค่ะ
Multiple Titans engaged. Advise you prioritize your target.
ไหนสิ ไอ้ต่อย
Titan attacking your target.
อ๋อนี่ นิวเคลียร์นี่หว่า
Enemy Titan down.
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปถอย ถอยออกมา
Give me some cover.
เฮ้ยไอ้นี่ โลนินโลนินเหรอโลนินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเออเอาว่ะ
Friendly Titan attacking your target.
โอ้โห โหเพื่อนลุยเดียวเลยเหรอ มาเดี๋ยว เพื่อนเดี๋ยวช่วย
Warning, critical damage. Advise taking cover. You are engaging multiple Titans.
มาหนึ่ง
Recommend Vortex Shield.
เดี๋ยวนะ
Warning,
โอ้โอ้โอ้
sustained severe reactor damage.
ยิง ยิงอ่ะยิงอ่ะยิงอ่ะเออเรียบร้อยถอย
The Harvester shield is recharging.
เออ
Let the remnants link down team. We've got a pilot down.
โห
It's okay. It's okay. Stick together.
กำลังจะแตก
We can win this thing.
ยิงเออ ยิงกันไปยิงกันไปยิงไปเออเรียบร้อย
Titan destroyed.
โอ้ยเหนื่อย โอเค
Eject.
โอ้ ถอยกันถอยกัน
Reinforcements are inbound, team.
เพื่อนดูแลตัวเองนะ
Mission complete, pilots.
เออ
Dropships are inbound for pickup.
น่า
There will be songs about this battle.
ชนะเฉยฮัลโหล
Not. Anyways, great victory.
Elite Weapon คูณ2เยี่ยม